Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding.
สวัสดีครับผมเป้เดอะฟาสครับผมแล้วก็พบกับผมเช่นเคยครับวันนี้พามาชม อีซูซุดีแม็กสีแดงแจ่มเลยครับผมเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักพี่เจ้าของรถกันเลยครับผม สวัสดีครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมกุ้งครับฉายาก็เพื่อนๆเรียกกันก็กุ้งหนามเขียวครับ
โอเคครับผม รถเป็นอีซูซุปีอะไรพี่
ปี
ดีแม็กปีอะไรครับ
All New D-Max ปี 2015 ครับ
สีเดิมเป็นสีอะไรครับ
สีดำครับ
สีดำใช่ไหมครับอันนี้ทำสีใหม่ใช่ไหมครับสีแดง
ใช่ครับทำสีใหม่
อันนี้เป็นแดงอะไรครับพี่
แดงมาด้า3อะครับ
โอเคสีทำที่อู่ที่ไหนมาครับ
อู่สอครับ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ ดาวเรืองครับ
โอเคอยู่แถว ตัวเมืองจันทร์นะครับผมจันทบุรีนะครับผม
ใช่ครับตัวเมืองจันทร์ครับ
ถ้าเกิดใครอยากรู้ก็เดี๋ยวสอบถามได้ครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์ก็เป็น ชื่อพี่เองเลยนะ
ใช่ครับชื่อ
กุ้งน้ำเขียวครับ
ใช่ครับ
ตัดที่ไหนมาครับสติกเกอร์
ตัด ฟุกครับฟุกสติกเกอร์
โอเคครับประตูก็เป็นประตูคาร์บอน เดี๋ยวเราดูล้อดีกว่าพี่ล้อเป็นของอะไรครับ
ล้อเป็น TE ครับ TE แบนครับ
ยางเป็นของอะไรพี่
เป็นฮีโร่แดกครับ
ยางฮีโร่แดกนะครับผม สเต็ปโหลดเท่าไหร่พี่หน้าเท่าไหร่หลังเท่าไหร่ครับ
หน้า 3 นิ้วครับ หลัง 4 นิ้วครับ
หน้า3หลัง4นะครับผมโอเคยางเบอร์อะไรพี่ 275/40 ข้างหลังนะครับ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมดูยางหน้าให้เดี๋ยวเผื่อใครอยากเอาสเต็ปนี้ไปโหลดนะครับผมยางหน้าจะเป็น 245/45 นะครับผม แล้วก็ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงของมอนซ่านะครับ ตอนที่แบบวัยรุ่นกำลังฮิตตอนนี้เลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูข้างหลัง ข้างหลังก็มี ค้ำเป็นของไอรอนบาร์นะครับกำลังฮิตเหมือนกันแล้วก็ นี่ก็เป็นมอนซ่าเหมือนกันผมคาร์บอนเหมือนกันมอนซ่าเป็นลาย F1 หมดเลยพี่ใช่ไหม
ใช่ครับไลน์วันหมดเลยครับ
ให้ดู ให้ดูสวยนะครับผมค้ำตัวนี้กำลังฮิตกันมากเลยใส่กันเต็มไปหมดแล้วครับวัยรุ่น เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าครับผมมา ตามมาครับ ภายในก็จะมีครับผม Defi นะครับ Defi วัด boost พวงมาลัยก็จะเป็นของนาดี้นะครับผมแล้วก็คันเกียร์เป็นของน็อตใช่ไหม แล้วก็เบาะเป็นของอะไร
ของบายครับ
บาย
ครับ
หลังคาร์บอน
ครับหลังคาร์บอนครับ
คู่นี้เท่าไหร่ครับประมาณจำได้ไหม
26,000ครับ
โอเค26,000สวยนะครับราคาก็กลางดี26,000แล้วก็มีค้ำตัวเคด้านหลังครับค้ำตัวเคด้านหลัง ภายในก็สวยเลยครับผมออกแดงดำครับผม ดุดีครับ เดี๋ยวเราไปดู ไฮไลท์ ทีเด็ดวันนี้ครับผม ห้องเครื่องครับผมแล้วเราให้พี่เขามาพาไปดูห้องเครื่อง คนเรียกร้องเยอะครับอยากดูเรื่องแรงๆนะครับเดี๋ยวผมจัดให้วันนี้ ห้องเครื่องครับเดี๋ยว ให้พี่เจ้าของรถ บอกหน่อยครับว่าแต่งอะไรไปบ้างเพราะว่าผมเองไม่ค่อยคล่องนะเรื่องเครื่องนะครับผม
ก็ เรียบๆครับ
เครื่อง
ลูกก้านข้อ
ลูกก้านข้อ
3,000 ลูก75ครับ มีชุดอินเตอร์ไดดำของเม้นซัง
ชุดอินเตอร์ของเม้งซังนะครับผมแล้วก็มีสวิตช์
โบ 3,000 ฝาก50ครับ
burn ใช่ไหมพี่
ใช่ครับของเม้งซังเหมือนกันครับแล้วก็เป็นพวกสายถัก
โอเค
เก็บ
น็อตนี่ ซื้อที่ไหนครับพี่
ร้านเต้ครับเต้อะไรแต่
น็อตสวยนะครับ บูทเท่าไหร่ครับพี่คันนี้
โบใช้อยู่50ครับ
บูท50ครับผมแล้วก็อันนี้ตัวนี้ก็เป็นชื่อพี่กับแฟนใช่ไหมครับสวยครับงานตัวนี้
ใช่ครับ ของ เม้งซังเหมือนกันครับ
ของเม้งซังเหมือนกันครับ คันนี้ทำเครื่องที่ไหนมาครับ
ทำอู่ช่างกิ๊กครับ
แคมเป็น
แคมไอเสียครับของหนุ่ยเป๋อครับ
โอเคแคมไอเสียเป็นของหนุ่ยเป๋อนะครับโอเคแล้วก็ ห้องเครื่องทำที่ไหนมานะ
ห้องเครื่องพี่เอจันครับ
โอเคหลักทำไปหมดประมาณเท่าไหร่ครับคันนี้
ชุดห้องเครื่อง เก็บรายละเอียดพวกโบพวกเนี้ยหมดประมาณแสนต้นๆครับ
แสนต้นๆนะครับ
ส่วนเครื่องก็ประมาณแสนต้นๆ
โอเค ก็ถือว่า กิฟเลยนะสวยเลยครับห้องเครื่องคันนี้นะ สวยมาก แดงดำดุนะครับผม เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนะเดี๋ยวให้พี่เขาตัดรถให้ฟัง มันจะตีปิดออกมาเหรอเนี่ย
ไม่ปิด
เหยียบหน่อยพี่เหยียบหน่อย พัก โอเค โอ้ยเสียงโหดมาก เสียงโหดมาก ระดับเครื่องเลยพี่ แล้วก็วันนี้ก็ ขอขอบคุณสถานที่นะครับปั๊ม เอสโซ หลักจันนะครับผมที่อยู่ที่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับขอบคุณสถานที่เลยนะครับที่ไม่แจ้งตำรวจมาจับนะครับ <laughs> แล้วก็ขอบคุณพี่เจ้าของรถด้วยนะครับเดี๋ยวให้พี่ฝากผลงานหน่อยครับว่าถ้าเกิดอยากจะติดตามชมรถพี่ฝาก
ครับ
Facebook หน่อยพี่
กุ้งหนามเขียวครับ
ภาษาไทยเลยป่ะครับ
ชื่อ Facebook ก็สุชาติครับชื่อจริง
โอเคเดี๋ยวผมขึ้นชื่อเฟซพี่เขาไว้ให้นะครับเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ใครอยากจะชมรถพี่เขา เดี๋ยวเข้าไปชมได้นะครับเดี๋ยวเวลาวันนี้ถ่ายรูปไปเยอะด้วยเดี๋ยวจะเอาไปลงให้นะโอเคงั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ จะมาทำคลิปคันต่อๆไปนะครับเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับมีอีกหลายคันนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ บ๊ายบาย
I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.